โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม skin เนซึโกะนะ วันนี้เราเตรียมคูปองมาแบบคนดวงดีนะครับ แบบ สามพันหนึ่งร้อย คูปองนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วก็มีเอ่อ ไอใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เติมครบแล้วมันจะได้เนี่ยครับ ตั๋วคัมภีร์อะสีชมพูนะครับ เอาไว้กดเนซึโกะได้อีกสามอันนะครับ เปิดช่องนะ โอเค ไม่รอช้า เดี๋ยววันนี้เราจะหมดกี่คูปองเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่วันนี้เตรียมมาแค่ สามพันหนึ่งร้อย คูปองนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องซัดซัดซัดเพิ่มนะทุกคน ก็ลองดูก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ปะ เนซึโกะ เนซึโกะ <coughs> มาทุกคน ก็ ด่านแรกนะ มันมีเป็นด่านเป็นด่านปะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ เปิดไปเลยแล้วกัน เรามีเอ่อคัมภีร์อะไรอะสามอันนะ เราจะ ใช้เลยดีไหม มันต้องบังคับใช้ปะ เฮ้ย เหมือนเหมือนมันจะให้ใช้เลยนะทุกคน ไป อันแรกได้เลยทุกคน โบ๊ะเข้าไป โอ้ได้ของเช่า ไอ้เหี้ยทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะทุกคน อะไรวะเนี่ยทุกคน เปิดทีเดียวมีไหมเนี่ย ไม่มีหรอ เปิดทีเดียวได้ปะ โอเค ต่อต่อต่อ อันที่สองครับ เราว่ากดกดแบบไม่ต้องคิดอะไรดีไหมทุกคน โอ้ยเหี้ยแม่ง สุ่มสามครั้งหกสิบรออะไรล่ะครับ ไปดีครับ โอ้โหดูส่งแล้วน่าจะเกลือว่ะ โบ๊ะเขาให้ โอ้โห โล่งอีกแล้ว เฮ้ย แล้วมันสุ่มทีเดียวตรงไหนอะ เฮ้ยโดนมันมีสุ่มแบบสุ่มแบบไอ้นี่ไหม สุ่มทีเดียวอะ
เดี๋ยวดูให้พี่แป๊บนึง
สุ่มคุณแน่ใจว่าสุ่มเพื่อตามหาดิสโก้สามครั้ง โอเค ไป โอเคครับ เกลือไปแล้ว ด่านแรก อ๋อ มันเป็นสุ่มไปเรื่อยๆใช่ไหม เอ้า ทำไมมันไม่มีแบบกดทีเดียวหรอครับ ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง เปิดไปเลย
ราคาเหมาสามพันห้าร้อยเก้าสิบหกปองอะพี่
หรอ ไม่รู้ว่าพี่กดซัดแล้วพี่ซัดยาวแล้วมา
อือฮึ
เดือดแล้วเดือดแล้ว โอ้โห
แต่ราคา มันมันแล้วแต่ดวงพี่อะแล้วมันแต่มันจะออกอะ
เฮีย โอ้โห นี่ทำไมเป็นอย่างงี้วะเนี่ยทุกคน เกิดอะไรขึ้นวะ
<laughs> ดวงไม่มี
เฮีย หนึ่งกล่อง โอ้โห แม่งโบทุกกล่องเลยว่ะคนดู
สายไหมพี่
ซ้ายยาวๆ ซ้ายยาวๆทุกคน ซ้ายยาวๆมาดิ
โอ้
โอ้ยเฮีย เล่นกูแล้วคนดู มันไม่มีแบบเปิดทีเดียวแบบไอ้นี่เลยเหรอ แบบเปิดสามกล่องสามกล่องไปเลยไม่ได้ไง
ไม่มี ตรงกลางนะพี่
โอ้ ตรงกลางเหรอ โบ๊ะเขาให้ปะโอ้โหโล่งว่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยกูเหมาแน่เลยเนี่ยคนดู
การันตีได้ทั้งนั้นอ่ะ
ว่าผมต้องเหมาแน่เลยว่ะ โอ้โห คนดูครับ ไม่พอครับ
เอ้ยเหลือสองแล้วเหลือสองแล้วเหลือสองแล้ว
โบ๊ะเขาให้ โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้คูปองขาดนะ อีกห้าร้อยปองว่ะคนดู เหี้ยหัวจะปวดเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปซัดซัดเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคน
เรียบร้อย
ผมก็ไปจัดคูปองมาแล้วนะครับ เอามาเพิ่มนะทุกคน ไม่ไม่ไม่พอแบบแบบ จะมาแบบเหนือเผื่อแบบมาเหนืออะไรอย่างงี้ไง โอ้ โดนเล่นแล้วนะครับ แม่งเอ้ย ต้องมาเหมานะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเหมาแหละ ไม่เป็นไร ไป กล่องสุดท้ายกดไป ปึ๊บ มาแล้ว โอเคครับ เราได้จัดมาเรียบร้อยแล้ว เนซึโกะจังของเรา ไปหน่อย ไปรับหน่อย ต้องไปรับปะเนี่ย
พี่ต้องกด
ได้เลยเหรอ
อ้าว
เฮ้ย จี เอ็ม จีเอ็ม
เฮ้ย
เฮ้ย เอาจริงดิ จี เอ็ม โห
รีเกมเปล่ารีเกมเปล่าพี่ใจเย็น
เหี้ย ใจไม่ดีนะเนี่ย ทำไมผมไม่ได้รางวัลวะทุกคน กดครบแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปดูในฮีโร่ดิ
รีเกมอ่ะพี่รีเกม
Assassin ไหนดูซิ
เป็นหมีที่น่ารักเนอะ ว่าไหม นี่ของ นี่ของขวัญ
เอ้า ยังไม่ได้คุณดู ต้องรีวะเนี่ย
รีเกมรีเกมอ่ะพี่รีเกมอ่ะพี่
เฮ้ย นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ส่งช้านะเราอะมาเลยเรียบร้อยได้แล้วครับ
เออต้องใจหมดเลย
เนซึโกะจัง ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว อ่ะ ออกจากตู้มามึงอะ <laughs> แล้วก็เหลือ
โอ้ใจหายหมดเลย
พาร์ทนะ ไหนๆก็กดแล้วก็กดพาร์ทด้วยแล้วกันครับ เก้าเก้าเรียบร้อย ปึ๊บ ไปครับ โอเคครับ ก็สรุปว่าหมดไปกี่ปองวะเนี่ย สามพันกว่าปองนะ ได้ประมาณสามพัน สามพันเท่าไหร่วะ สามพันห้าป่ะ
สามพันห้าร้อยเท่าไหร่
เออ ได้ประมาณสามพันห้านิดๆนะครับ ประมาณนี้เนซึโกะสำหรับคนเหมากระดาน โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวไปก่อน วันหน้าจะสุ่มอะไรเดี๋ยวก็แบบฝากกดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มให้ดูใหม่ เจอกันบุยบุย